สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ ก็ สิพามาเบิ่งวัดนิเทศนะครับ พอดี พ่อตาเสียนะครับ ผมก็เป็นเคยอยู่คลองสิบสามนะครับ ก็มาอยู่นี่ได้ ห้าหกมื้อแล้วครับก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับวัดนิเทศนะครับ วัดนิเทศราชประดิษฐ์นะครับข้างหน้าเพิ่นก็บรรยากาศข้างหน้าเพิ่นนะครับก็สิเป็นเมรุมียักษ์มีพระนะครับพระองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีเมรุสีชมพูนะครับ ตั้งอยู่ หน้าวัดเลยนะครับตั้งอยู่เป็นสง่านะครับเดี๋ยวผมพาข้ามถนนไปเบิ่งนะครับ นะครับ มาตัวนี้ก็สิมี เมรุเผาศพนะครับสีชมพูนะครับแล้วก็มีโดมอยู่ข้างๆนะครับไปประกอบพิธีนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่ง ตรงนี้เพิ่นเป็น พระใหญ่นะครับพระใหญ่จักชื่อพระว่าหยังนะครับ ก็บ่ฮู้นะครับ แล้วก็สิมีกุฏิ มี โบสถ์นะครับโบสถ์ โบสถ์ก็ งามอยู่นะครับค่อนข้างใหญ่งามนะครับเป็นสีชมพูนะครับเป็นสีชมพูนะครับอยู่นี่ครับ ถ้าพี่น้องจำได้นะครับเมื่อช่วงโควิดเข้าใหม่ๆนะครับพระองค์นี้นะครับเพิ่นสิมีใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ พระองค์นี้ แล้วก็พระทั้งนี้ก็ใส่ผ้าปิดจมูกเบิดนะครับที่ดังไปใน โลกโซเชียลนะครับนี่ครับพระองค์นี้ครับ เพิ่นใส่ผ้าปิดจมูกนะครับตอนนั้นนะครับ นะครับโบสถ์มันก็ใหญ่นะครับผมก็มันช่องมันแคบนะครับ เดินไกล ก็เลยถ่ายเห็นเป็น ไกลๆแน่นะครับ นะครับโบสถ์ก็สิออกเป็นม่วงอมชมพูนะครับ โบสถ์ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นศาลาบำเพ็ญศพนะครับ มีสองหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทาง กุฏิอาจารย์นะครับอยู่ข้างในนะครับ ถ้าเขามาอีกฝั่งประตูหนึ่งนะครับเขามาปุ๊บก็สิบ่พอ ศาลาอย่างเพิ่นเอิ้นครับศาลามณฑปบ่ครับ ผมก็อ่านบ่เห็นนะครับมันอยู่อยู่สูงครับ เดี๋ยวผมก็จะพาย่างเข้าไปครับทีนี้ สองฝั่งประตูทางเขานะครับสิเป็น อ่าท้าวธรรมคุปเฮ้ยบ่แม่นครับโทษครับสิเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับโอ้ติดท้าวธรรมคุปเนาะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็สิมีพระธุดงค์นะครับ มา ก็สิมี นะครับเข้ามาข้างใน พระประจำวันเกิดนะครับ ประจำวันเกิดทำบุญประจำวันเกิด นะครับเข้ามา นะครับ ประจำวันเกิด ทางทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับ ส่วนถ้าเข้ามาข้างทางนี้นะครับก็จะเป็นมีเณรน้อยนะครับอยู่ตามเสานะครับมีระฆัง มีของนะครับมา ปึ๊บโอ้มีพญานาคครับครับ มีน้ำมีพญานาคนะครับ นี่ก็จะเอิ่นว่าอย่างนะครับพญานาค ชายหญิงบ่ครับ มีลูกแก้วนะครับเป็นน้ำตกนะครับ ก็จะมีหอระฆังเก่าหอระฆังใหม่นะครับหอระฆังเก่าเป็นนี้ครับ หอระฆังเก่านะครับเป็นไม้นะครับ ก็มาเบิ่ง คือนี่เป็นพญานาค เพิ่นก็กำลังพัฒนานะครับเป็นหอระฆังใหม่นะครับ เป็นหอระฆังใหม่ นะ ก็จะมีหมอง คือ หมองเล่นเล็กน้อยนะครับดึงดูดสนใจให้เด็กน้อยเขาวัดเขาว่าแหละครับก็จะมี ของเล่น พวกรถ มอเตอร์ไซค์เฮ็ดจากยางรถนะครับยางรถใหญ่นะครับรถยนต์นะครับรถ chopper นะครับรถสามล้อนะครับ ก็เฮ็ดมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาฝั่งนั้นนี่ครับนี่ก็คือเป็นเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสนะ เพิ่นก็ได้สร้าง รูปปั้นนะครับรูปปั้นไอ้ไข่นะครับขึ้นมานะครับ ถ้าจำบ่ผิดผมฟังประวัติมาคือสมัยนั้นวัดบ่มีเงินเลยนะครับ บ่มีเงินพัฒนาวัดนะครับเพิ่นก็เลย สร้างรูปไอ้ไข่ขึ้นมานะครับ เพื่อหารายได้เงิน เอาเงินเข้ามาบำรุงวัดนะครับซ่อมแซมวัดนะครับหาค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ นี่ครับรูปไอ้ไข่นะครับ ก็มีคนมา หลายนะครับมาจุดธูปจุดหยังนะครับขอหวยขอหยังตามวิถีของคนไทยนะครับ นะครับตัวนี้ผมบ่ได้ใบเด้อครับเด้อ ผมถ่ายให้เบิ่งในนี้ซื่อๆครับเลขอยู่ในนี้ครับเนี่ย นี่ครับท่านตัวใดถึงท่านตัวใดดังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เขาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับคนเข้ามาจุดนะครับ นี่ครับ รูปไข่นะครับเขามาปะทองปิดทองนะครับ ใส่แว่นตานะครับข้างในก็จะมีพวก สะเดาะเคราะห์มีเสริมดวงนั่นคือกันนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเพื่อ เพื่อหาเงินบำรุงวัดนะครับซ่อมแซมวัดต่อไปนะครับ ก็เขาไม่มุมหนึ่งนะครับกับสิเจอ พระอีกองค์หนึ่งพระองค์นี้จักเพิ่นชื่อหยังครับแต่ว่า เพิ่นมีคาถา มหาจักรพรรดินะครับ นะครับองค์นี้ครับ ปึ๊บ กราบไหว้ไข่บูชาไข่ก็จะมีดอกไม้นะครับมีน้ำแดงมีไก่นะครับ นะครับก็มีตู้รับบริจาค นะครับผมก็ พาไปเบิ่งบ่จะเขาละลาบละล้วงเพิ่นหลายนะครับผมเองผมก็บ่ชินตัวนี้นะครับ แต่ผมเองผมก็ได้เข้าไปอ่านเบิ่งประวัตินะครับ คนสร้างเนี่ยเพิ่นชื่อ ขุน ขุนเนี่ยเนาะขุนนิเทศราชประดิษฐ์นะครับ หรือว่าแดนบ่ครับ โอ้แดนอิหยังผมจำบ่ได้นะครับ แดนอิหยังน้อเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนเด้อครับเด้อ เอาครับคิดบ่ออกดอกครับ ผมก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง ชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานเนี่ยผมเนี่ยนะครับมื้อนี้มาไกลครับเฮ็ดคลิปไกลครับช่วง สี่ห้ามื้อมานี่ครับ ผมก็สิปิดคลิปไว้ตรงพญานาคนะครับ พญานาคเก้าหัวบ่ครับ ผมสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับ อย่าลืมครับกดเป็นกำลังใจผมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับ